สวัสดีค่ะ ญาดาขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมธินีเล่า Anatomy นะคะ โดยในคลิปนี้ เมธินีจะเล่าถึงต่อมต่อมหนึ่งที่น่าสนใจ คือต่อมหมวกไตค่ะ ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เมธินีขอชวนทุกคนมารู้จักกับต่อมหมวกไตค่ะ ลองนึกภาพว่าไตของเราเป็นเหมือนภูเขาสองลูก ส่วนเจ้าต่อมหมวกไตนี่ก็เหมือนกับหมวกทรงสามเหลี่ยมเก๋ๆที่สวมอยู่บนยอดเขา ไตของเราทั้งสองข้าง มันเลยได้ชื่อว่าต่อมหมวกไตยังไงล่ะ เจ้าหมวกใบนี้เป็นโรงงานผลิตฮอร์โมนที่สำคัญสุดๆ และแบ่งเป็น สอง ชั้นหลักๆ คือ หนึ่ง. ชั้นเปลือกนอก cortex adrenal cortex ชั้นของผู้จัดการ ชั้นนี้เป็นเหมือนแผนกผู้จัดการที่ผลิตฮอร์โมนสเตียรอยด์สามตระกูลสุดปัง ที่แต่ละตระกูลมีหน้าที่บริหารจัดการเรื่องสำคัญของร่างกายเรา ตระกูลเกลือ มินเนอรัลโลคอร์ติคอยด์อัลโดสเตอโรน เป็นหัวหน้าตระกูลนี้ หน้าที่หลักคือนักดูดกลับเกลือ โซเดียม และน้ำที่ไต แล้วก็ขับโพแทสเซียมออกไป เพื่อคุมความดันโลหิต และสมดุลน้ำในร่างกาย พูดง่ายๆก็คือ เป็นเหมือนรปภคุมระดับน้ำและโซเดียม ไม่ให้ขาดไม่ให้เกินจนร่างกายรวน ตระกูลน้ำตาล กลูโคคอร์ติคอยด์คอร์ติซอลคือฮอร์โมนดาวเด่นของตระกูลนี้ มันคือฮอร์โมนความเครียด หรือฮีโร่ยามฉุกเฉิน ที่คอยเพิ่มน้ำตาลในเลือดให้มีพลังงานใช้สู้ หรือหนี เมื่อเจอสถานการณ์ตึงเครียด และยังเป็นนักดับเพลิงที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายด้วย ตระกูลฮอร์โมนเพศ เซ็กซ์ฮอร์โมน หรือแอนโดรเจน ตระกูลเล็กๆ ที่ผลิตฮอร์โมนเพศออกมานิดหน่อย เป็นเหมือนแผนก support เสริมฮอร์โมนเพศหลักที่มาจากรังไข่หรืออัณฑะ ช่วยให้เกิดลักษณะทางเพศรองและการเจริญเติบโต ชั้นใน เมดัลลา ชั้นนี้อยู่ด้านในเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการยามวิกฤต ที่ทำงานร่วมกับระบบประสาทอัตโนมัติ หรือระบบประสาทซิมพาเทติก เพื่อสร้างและปล่อยฮอร์โมน สู้หรือหนี fight หรือ flight ทันที อะดรีนาลีน หรืออีพิเนฟริน และนอร์อะดรีนาลีน หรือนอร์อีพิเนฟริน คือฮอร์โมนแห่งการต่อสู้ ถ้าคุณเจองู หรือกำลังจะตกเครื่องบิน สองฮอร์โมนนี้จะพุ่งพรวดออกมา หน้าที่เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ เพิ่มความดันโลหิต เพิ่มน้ำตาลในเลือดให้มีพลังงานรวดเร็ว ทำให้การหายใจเร็วขึ้น เตรียมหนี และทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อที่สำคัญมากขึ้น ขาพร้อมวิ่ง สรุปง่ายๆก็คือ ต่อมหมวกไตเป็นเหมือนออฟฟิศซูเปอร์ฮีโร่เล็กๆ ที่อยู่บนไตค่ะ ชั้นนอก คอร์เทกซ์ จัดการเรื่องประจำวัน ดูแลเกลือ น้ำตาล ความดัน และคอยเตรียมพร้อมรับมือความเครียดแบบเรื้อรัง ชั้นใน เมดัลลา คือปุ่มฉุกเฉิน ที่จะตุ้มปล่อยอะดรีนาลีนออกมา ให้เรามีพลังวิ่งเร็วเหนือแสง เวลาเจอเรื่องน่ากลัวค่ะ ถ้าไม่มีเจ้าหมวกใบนี้ เราก็คงไม่สามารถจัดการความเครียด คุมเกลือน้ำตาล หรือแม้แต่หนีจากสถานการณ์อันตรายได้เลยค่ะ มันจิ๋วแต่แจ๋วของจริง
การเล่า Anatomy เสร็จสิ้นแล้ว ขอบคุณเมธินีค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาตลอดจนจบคลิป ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ